เพื่อความเบิกบานบนชื่นสารต่อจากอาจารย์ คำตัน อาสายหมอลำ
ตัดไม้ไผ่ลำเขียวเลี้ยวงาม เอาคอหามดัดไม้ให้ตรง จากไม้ป่าเผาถ่านบดเป็นผง จูดลงตุ่มแป้งดินป่าซิว ดินป่าซิว ดินดำดินป่าซิว อัดไม้ผิวเป็นสนวนบั้งไฟ อีสานเหนือเสือสิงห์ถิ่นไตร วัดรวมใจประชาชนร่วมบุญ เสียงดนตรีเต็มนองกำลับตำลองลำลายใส่เอว เสียงดนตรีเต็มดงระพีละบงละทุ่มมุงทุ่มมุง เสียงดนตรีหัวเราะลีลาทำนองละเชิญบุญเชิญบุญ บุญบั้งไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาเชิญบุญบั้งไฟ โอฮะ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 โอ ถึงเดือน 6 ยกเป็นบุญงาน บุญงานใหญ่ งานบุญบั้งไฟ องค์ฟ้าแดงพระที่ยางไอ ประชาชนแห่ไหล รวมใจจัดงาน นางทำนาฟ้าฝนไม่ดี แต่ปีนี้มีนางทำนา จูดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้า บอกสวงเทวา องค์พญาแถน เสียงบั้งไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาละพ้นเทพ้นเท บั้งไฟใหม่ขึ้นฟ้า เอาคนลงมาแล้วลงตมลงตรก ตมลงตมลงตม บั้งไฟสู่สมมาดุมเฮฮา จุดบั้งไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาพ้นเทลงมา เอาเทลงมา ลงมา ลงมา ให้หน้าน้ำหงดงหง ให้ทุ่งนางเปียก เปียก เปียก รีนางเปียก เปียก เปียก เปียกฝนบนฟ้า จากพญาแถน โอฮะ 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 โอ โอฮะ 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 โอ ถึงเดือน 6 ยกเป็นบุญงาน บุญงาน งานบุญบั้งไฟ องค์ฟ้าแดงพระที่นางไอ ประชาชนแห่ไหล รวมใจจัดงาน นางทำนาฟ้าฝนไม่ดี แต่งปีนี้มีนางทำนา จูดบั้งไฟให้ทะยานขึ้นฟ้า บอกสวงเทวา องค์พญาแถน เสียงบั้งไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาละพ้นเทพ้นเท บั้งไฟใหม่ขึ้นฟ้า เอาคนลงมาแล้วลงตมลงตรก ตมลงตมลงตม บั้งไฟสู่สมมาดุมเฮฮา จุดบั้งไฟขึ้นฟ้าโปรดบอกเทวาพ้นเทลงมา เอาเทลงมา ลงมา ลงมา ให้หน้าน้ำหงดงหง ให้ทุ่งนางเปียก เปียก เปียก รีนางเปียก เปียก เปียก เปียกฝนบนฟ้า จากพญาแถ ໂອ້ຮະ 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 ໂອ້.
ເອົາ ສົ່ງແຂກອາຈານ ສົ່ງແຂກ
ໄປເດີ.
ເບິດແລ້ວ. <laughs> ໂອ້ຍ ຂອງກິນແຊບ ກິນໜ້ອຍອີ່ມໜົນ. <laughs> ເຂົ້າສູ່ໂຕສູ່ຕັງ ເພື່ອດື່ມເຫຼົ້າດື່ມເບຍ. ໂດຍ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ແມ່ນ ຈັກໜ້ອຍ ເອົາໃຈຜູ້ເຖົ້າ ເອົາໃຈໄວລຸ້ນນຳ ຄຽງຄູ່ກັນໄປ. ມື້ນີ້ກໍດີໃຈຫຼາຍໆ ເຫັນວ່າທ່ານບັນດາແຂກເຮົາມ່ວນຊື່ນ.
ເມຍຂ້ອຍໂທນຳໄດ້ພວກ
ຢ່າພ້າວ. ເອົາ ຂໍອະນຸຍາດຮັບໂທລະສັບເມຍກ່ອນ ຂ້ອຍກໍໄດ້.
ໄປຊີ້ໄດ້ພວກ.